สวัสดีครับ พบกับผมภัทรโชคนะครับทางช่องฟอร์ดภัทรโชคอีกเช่นเคยนะครับผมเป็นที่ปรึกษาการขายของฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับผมเป็นบริษัทในเครือของกลุ่มบริษัทออโต้แกลเลอรี่นั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับมาชมเจ้าตัว Everest Titanium Plus นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรนะครับเป็น Bi-Turbo นั่นเองนะครับเป็นขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับตัวนี้ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 210 แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดของเขาเลยจะอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรสำหรับคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเจ้าตัว Titanium Plus คันนี้นะครับยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีช่วยขับขี่ชั้นสูงอีกมากมาย แล้วก็ระบบความ อำนวยความสะดวกในภายในตัวรถนะครับอย่างมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ safety นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างแบบ Stop and Go นะครับระบบ ตรวจจับคนเดินถนนพร้อมด้วยระบบเบรกอัตโนมัตินะครับมีมาให้ครบเลย แล้วก็ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางการเดินรถนะครับระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนมีมาให้นะครับกล้องแบบ 360 องศา มีมาให้ครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าจอเรือนไมล์นะครับขนาด 12 นิ้วนั่นเองนะครับแล้วก็หน้าจอ Sync 4A ขนาด 12 นิ้วอีกเช่นกันนะครับตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะครับแบบไร้สายได้เลยนะครับตัวนี้เชื่อมต่อผ่านบลูทูธได้เลยนะครับสะดวกสบายง่ายดายนะครับไม่ต้องใช้สายต่อให้ยุ่งยากนะครับแล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบ Wireless Charger โทรศัพท์มือถือให้ด้วยนะครับตัวนี้มีมาครบเลยนะครับแอร์อัตโนมัติแยกซ้ายขวานะครับ แอร์นะครับสามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วยนะครับในรุ่นนี้แล้วก็ในส่วนของ การเชื่อมต่อนะครับตัวนี้ต้องบอกเลยว่าสะดวกง่ายดายนะครับ แล้วก็เป็นรถที่เทคโนโลยีการขับขี่ถือว่ามาครบจบเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวเอเวอเรสต์คันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับแล้วก็ยังมาพร้อมกับ panoramic นะครับ moonroof มาให้ด้วยนะครับลูกค้าที่ชอบออกต่างจังหวัดในยามค่ำคืนนะครับสามารถเปิด สลูปมองดูดาวมองดูเดือนได้เลยนะครับอากาศชิลๆสบายๆนะครับต้องบอกเลยว่ารถครอบครัวที่เพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกและก็เทคโนโลยีช่วยขับขี่ชั้นสูงมีมาให้ครบจบเลยใน Everest Titanium Plus 4x2 คันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวนี้มีอะไรหล่อๆกันบ้างนะครับในตัวรถเดี๋ยวเราเริ่มจากในส่วนของด้านหน้าก่อนนะครับในส่วนของด้านหน้านะครับเราจะเห็นเลยว่า คันนี้นะครับลูกค้าเน้นแต่งเรียบๆนะครับแต่คันนี้เราได้ทำการเคลือบแก้วให้กับลูกค้าด้วยนะครับตัวนี้จะเห็นเลยว่าตัวรถนี่เงาโดดเด่นมากๆนะครับตัวรถยิ่งเป็นสีดำอยู่แล้วพอเจอเคลือบแก้วเข้าไปยิ่งเงามากๆเลยนะครับสวยงามมากๆในส่วนของด้านหน้าของตัวรถนะครับตัวนี้ เราจะเน้นการตกแต่งเป็น ออกแนวโครเมียมนะครับเน้นความหรูหรานะครับกระจังหน้าของเขาเนี่ยก็จะเป็นโครเมียมนะครับมาพร้อมตะแกรงรังผึ้งขนาดใหญ่เลยนะครับฟอนต์ตัวอักษรฟอร์ดนะครับเป็น โครเมียมนะครับแล้วก็รองพื้นด้วยสีน้ำเงินนะครับมาพร้อมกับกล้อง หน้ารถนะครับ แล้วก็มีระบบตัวฉีดทำความสะอาดกล้องหน้ารถให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ด้านล่างก็จะมี กล่องเรดาร์นะครับ กล่องเรดาร์ก็เหมือนกับการทำงานโดยคลื่นวิทยุนั่นเองนะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่า อุปกรณ์ safety มีมาครบนะครับ ไฟหน้าของเขาก็จะเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector แบบ LED นะครับ ให้ลำแสงเป็นสีขาวนะครับ สว่างคมชัด ขณะที่ลูกค้าขับขี่ในยามค่ำคืนไม่ต้องกังวลเรื่องแสงสว่างเลยนะครับ ตัวนี้ให้ความสว่างที่ชัดเจนมากๆนะครับลำแสง ส่องไปได้ไกลนะครับ แล้วก็ไฟ วิ่งกลางวันนะครับ เป็นไฟแบบ LED นะครับ เป็นรูปตัว C ขนาดใหญ่เลยนะครับ หรือเรียกอีกอย่างว่าไฟ C cam ซึ่งเป็นเอกลักษณ์บ่งบอก เลยว่ารถรุ่นนี้คือ Ford นั่นเองนะครับ เราจะเห็นเลยว่ามีไฟตัว C สองข้างประกบกันออกมาเป็นเหมือนดวงตาของ Ford เลยสวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกด้าน ล่างนะครับ ก็จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ LED มาให้จากโรงงานนะครับ เราจะเห็นเลยว่ามีการเล่นขอบนะครับ เป็นสีโครเมียมทำให้รถเนี่ยดูสปอร์ตดูสวยดูหรูมากๆนะครับ แล้วก็ชายกันชนด้านล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเงินนะครับ ตัดกับตัวรถสีดำที่ทำให้รถเนี่ยดูโดดเด่นมากๆ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้อีก 4 จุดด้วยกันนะครับ ตัวนี้ส่วนด้านล่างก็จะมีตะขอลากจูงมาให้นะครับ แข็งแรงทนทานสามารถรองรับน้ำหนัก การลากจูงได้ถึง 3 ตันโดยประมาณนั่นเองนะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าสวยงามและก็โดดเด่นมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันนะครับ ว่ามีอะไรหล่อๆกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็ในส่วนของด้านข้างนะครับ คิ้วล้อของเขานะครับจะเป็นมาตรฐานเลยนะครับ สีเดียวกับตัวรถนะครับ สีดำเงานะครับ ให้ความหรูหราโดดเด่นนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ระบบเบรกของเขาก็จะเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเลยนะครับ แล้วก็เป็นแบบ มาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะครับระบบ EBD ช่วยกระจายแรงเบรกนะครับ แล้วก็ล้อของเขาเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเป็นล้อ two-tone นะครับ เป็นล้อ two-tone สีเทานะครับกราไฟตัดด้วยขอบเป็นโครเมียมนะครับ เวลาที่ลูกค้าวิ่งเนี่ยก็จะเกิดความแสงเงา เป็นเกลียวนะครับทำให้สวยงามและก็โดดเด่นมากๆ ตัวนี้ยางที่ติดมากับตัวรถนะครับ จะเป็นยางแบบ นุ่มนวลนะครับ เป็นยาง SUV แท้ๆเลยนะครับ ให้ความนุ่มนวลและก็หนึบยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมเลยนะครับ เป็นยางของกูสเยียนะครับ ตัวนี้ล้อเขาก็จะเป็นขอบ 20 นิ้วนะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านบนนะครับ ราวหลังคาของเขาจะเป็นสีเงินนะครับ ตัวนี้ แล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยก็จะเน้นเป็นโครเมียมนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED ที่ข้างตัวรถให้ด้วยนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเป็นขนาดใหญ่เลยครับทำให้เพื่อนร่วมทางเนี่ยมองเห็นเราได้อย่างชัดเจนขณะเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ด้านนี้ก็จะมีกล้องส่อง ด้านข้างมาให้ด้วยนะครับ พร้อมไฟส่องสว่างข้างตัวรถเวลาที่เราเปิดประตูนะครับ หรือเวลาที่เราดับรถนะครับ ไฟก็ยังส่องอยู่ทำให้ลูกค้าสามารถมองเห็นทัศนวิสัยข้างตัวรถในยามค่ำคืนได้นั่นเองนะครับ แล้วก็มือเปิดของเขานะครับจะเป็นแบบโครเมียมนะครับ มาพร้อมระบบกุญแจแบบ smart key นะครับ พร้อมปุ่ม push start นะง่ายดายเพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล็อกรถปลดล็อกรถนะครับ ง่ายดายนะครับตัวนี้โลโก้คำว่าไทเทเนียมมีมาให้นะครับ แก้มข้างของเขานะครับ พร้อมครีบระบายความร้อนก็จะเน้นเป็นขอบโครเมียมนะครับ พร้อมโลโก้คำว่า Bi-Turbo เนี่ยเป็นโครเมียมอีกเช่นกันนะครับ บันไดข้างขนาดใหญ่นะครับ ในตัวไทเทเนียมพัดนะครับ มันจะตัดขอบด้วยสีเงินด้านล่างนะครับ สวยงามหรูหรามากๆและแข็งแรงทนทานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านในกันนะครับ ในส่วนของด้านในเนี่ย ในส่วนของด้านในในตัวไทเทเนียมพัทนะครับก็จะตกแต่งเป็นสีดำนะครับ สีดำตัดกับสีเงินนะครับ แล้วก็จะมีไฟสร้างบรรยากาศในห้องโดยสารมาให้นะครับ เป็นสีฟ้าๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้มือเปิดของเขานะครับ มือเปิดประตูก็จะเปิดง่ายนะครับปลดล็อกรถล็อกรถนะครับ ง่ายดายแล้วก็ ในส่วนของ พวงมาลัยนะครับ ก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ ปรับระดับได้4ทิศทางนะครับ มาพร้อมฟังก์ชันมีเดียที่พวงมาลัยให้ครบเลยนะครับ หน้าจอแบบ ดิจิตอลนะครับ ขนาด 12.4 นิ้วนะครับ มีมาให้แล้วก็หน้าจอกลาง Sync 4A นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด 12 นิ้วนะครับ Wireless Charger มีมาให้นะครับ เบรกไฟฟ้านะครับ โหมดการขับขี่นะครับ เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดมีมาให้นะครับ เบาะหนังก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ มาพร้อมกับ Panoramic Moonroof นะครับ ตัวนี้มีมาให้ครบจบเลยนะครับ กระจก มองหลังนะครับ เป็นแบบตัดแสงสะท้อนนะครับ ตัวนี้ ต้องบอกเลยว่าทั้งสวยและก็ระบบความปลอดภัยอัดแน่นเลยนะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าสิ่งอำนวยความสะดวกมีมาครบจบเลยนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายของเขาก็จะเป็นแบบ LED นะครับ เหมือนคล้ายๆกับไฟรถสปอร์ตเลยนะครับ เป็น LED แบบ Full LED ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือตัวนี้จะให้ความสว่างคมชัดมากๆนะครับทำให้เพื่อนร่วมทางมองเห็นเราได้อย่างชัดเจนนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่เนาะ ในส่วนของด้านบนนะครับ ก็จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED มาให้นะครับ ตัวนี้ที่ปัดน้ำฝนมีมาให้นะครับโลโก้ Ford นะครับ แล้วก็โลโก้คำว่า Everest เป็นโครเมียมมาให้นะครับ จากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็จะมีกล้องส่องถอยมาให้ด้วยนะครับ ขณะที่ลูกค้าเข้าเกียร์ถอย ก็จะมีภาพด้านท้ายนะครับ รีวิวขึ้นสู่หน้าจอ Sync 4A ด้านหน้านะครับ ให้ลูกค้ามองเห็น วิสัยทัศน์ในการถอยจอดนะครับทำให้จอดได้อย่างปลอดภัยและก็มั่นใจยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ด้าน ขอบชายกันชนนะครับ ก็จะมีพลาสติกมาให้ด้วยนะครับ เพื่อป้องกันรอยริ้วรอยนะครับ แล้วก็ในส่วนของกันชนนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้ด้วย 4 จุดด้วยกันนะครับ ตัวนี้ฝาท้ายของเขานะครับ ยังมาพร้อมกับระบบ kick sensor นะครับ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเตะ kick sensor ได้ง่ายดายเพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับ ง่ายดายสะดวกสบายนะครับ แล้วก็ตัวนี้ยังมีระบบ safety ป้องกันการหนีบมาให้ด้วยนะครับ เบาะตอนหลังนะครับ เบาะตอนหลังเลยเนี่ยสามารถปรับ ด้วยไฟฟ้านะครับ สามารถกด ปรับไฟฟ้าได้นะครับ ตัวนี้สะดวกสบายนะครับ ใช้งานได้ง่ายดายเพียงปลายนิ้วสัมผัสก็ใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ให้ความหรูหราความสะดวกภายในนะครับ กว้างขวาง OR เป็นรถที่สวยมากๆนะครับ ระบบ safety ความปลอดภัยนี่ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ ตัวนี้จะมีระบบป้องกันการหนีบมาให้ด้วยนะครับ เพียงแค่มันถูกเราเบาๆมันก็จะหยุดนะครับทำให้ปลอดภัยสำหรับผู้ขับขี่นะครับ ตัวนี้สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหารถครอบครัวแบบพรีเมียมไว้ใช้นะครับ Everest Titanium Plus คันนี้ผมบอกได้เลยครับว่ามาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน และก็ระบบความปลอดภัยที่อัดแน่นเลยนะครับ ตัวนี้สม คุ้มค่าสมราคาแน่นอนนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะครับทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกับผมได้นะครับทางช่องฟอร์ดภัทรโชคนะครับหรือจะเป็น ID Line เบอร์โทรศัพท์ที่ผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับเรามีรถพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าทุกรุ่นทุกสีนะครับไม่ต้องกังวลว่าจองมาแล้วจะไม่มีรถนะครับรับรองได้เลยว่าที่เรามีรถพร้อมส่งมอบลูกค้าแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ต้องฝากลูกค้าทุกท่านเลยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมภัทรโชคนะครับได้ทำคลิปรถยนต์ฟอร์ดสวยๆจากทางฟอร์ดพระประแดงให้กับลูกค้าได้รับชมนะครับและก็อย่าลืมนะครับฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเพื่อที่จะ ไม่พลาดชมคลิปรถยนต์สวยๆจากทางฟอร์ดพระประแดงทางช่องฟอร์ดภัทรโชคนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะครับที่ติดตามรับชมคลิปของผมนะครับแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเรามาดูกันว่าในคลิปหน้านะครับผมจะนำรถยนต์ฟอร์ดรุ่นไหนแต่งแบบไหนหรือสไตล์แบบไหนมาให้กับลูกค้าได้รับชมกันสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ